สวัสดีครับท่านผู้ชมช่วงนี้ถึงแม้ว่าอยากจะพาลูกหลานไปเที่ยวที่ไหนก็ไปไม่ได้เพราะว่าเหตุการณ์เรื่องของโรคระบาดยังไม่สงบแม้แต่จะไปซื้อของที่ไหนไหนก็มีข้อจำกัดยุะแยะเมื่อหลายปีมาแล้วตั้งแต่หล,ลานๆยังเด็กอยู่ก็เคยพาไปเที่ยวกันหลายครั้งแล้วส่วนใหญ่จะไปเที่ยวหาดทราย ไปเที่ยวแถวแถวชายทะเลเด็กๆจะชอบไปทะเลกันมากเพราะว่าชอบเล่นทรายพวกเขาตื่นเต้นดีใจกันทุกครั้งที่ได้ไปเรื่องการไปเที่ยวกันนี้นานๆจะได้ไปพร้อมหน้ากันสักทีหนึ่งเพราะว่าพวกลูกๆเขาก็ไม่ค่อยว่างและถ้าเขาว่างก็ว่างไม่พร้อมกันแต่เรื่องไปเที่ยว ที่จะนำกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งนี้โชคดีที่ได้ไปพร้อมกันหมดทุกคนวันนั้นได้ไปค้างคืนกันที่บ้านอนันตศิลาซึ่งเป็นบ้านพักให้เช่าอยู่ริมทะเลที่หลังเขาตะเกียบพักค้างคืนกันที่บ้านอนันตศิลาหนึ่งคืนแล้วพอรุ่งเช้าก็ออกเดินทางไปเที่ยวในละแวกใกล้ๆ ไม่ไกลมากนักเช่นเลยไปเที่ยวที่ตลาดปากน้ำปราณบุรีแล้วก็เลยไปเที่ยวที่สามรยอดไปหาอาหารรับประทานกันที่เขากะโหลกสามรยยอดที่นั่นเคยไปครั้งหนึ่งแล้วและมีคนไปเที่ยวกันเยอะมาก คุณยายหวานมีลูก3ามคนนะครับแต่ละคนมีครอบครัวแล้วแล้วก็ทำงานกันหมดทุกคนแล้วพวกลูกๆเขาก็มีลูกครอบครัวและหนึ่งคนเช่นเดียวกันคราวนี้เด็กๆได้พบกันและไปเล่นน้ำเล่นทรายที่ชายหาดอย่างสนุกสนานที่หาดสวนสุนก่อนจะเข้าที่พักซึ่งอยู่ไม่ไกลกันมากนะัก ภาพที่เห็นนี้ก็คือที่ชายหาดสวนสนนะครับคุณยายหวานกำลังอุ้มหลานคนเล็กหลานคนเล็กที่ชื่อน้องแพล เป็นลูกของลูกสาวคนเล็กนะครับอันนี้ชื่อน้องพิมพ์น้องพิมพ์มเป็นลูกสาวของลูกชายคนโตน้องเพลยังไม่ยังไม่คุ้นกับทะเลหรือว่า เพิ่งจะมาเป็นครั้งแรกก็ก็ไม่รู้นะยังกลัวกลัๆยังแหยงกลัวน้ำทะเลอยู่ยังกล้า,กล,ากลัวกลัวแต่ก็อยากจะเล่นนะนะเอาใบพายเอาพั่วมาตักทราย พีทเขามาเขาก็เตรียมของเล่นของเขามาด้วยเขาใส่ถุงมาของเล่นของเขาที่อุปกรณ์ในการเล่นทรายเพราะพีทเขาไปเที่ยวทะเลกับพ่อเขาหลายครั้งแล้วเนี่ยที่เห็นเนี่ยก็คือหลานสามคนของคุณยายหวานที่จริงเรา จะมาพักที่บ้านอนันต์ศิลาแต่เมื่อเรามาถึงเร็วกว่ากำหนดเราก็เลยมาเล่นน้ำทะเลที่สวนสวนปฏิพัทธ์ก่อนเพราะว่าที่สวนส,วน,สวนปฏิพัทน์นี่มาเล่นหลายครั้งแล้วสวนสวนปฏิพัทธ์ที่หน้ามาเล่นน้ำหน้าเล่นทรายมากกว่าที่หาดหัวหินซะอีกเพราะว่าที่หาดหัวหิน ตอนนี้มีแต่พวกกลางร่มขายของคนแน่นหาดไปหมดไม่เหมือนเมื่อสมัยก่อนนู้นสมัยโบราณที่มีหาดทรายที่สวยงามมากที่พูดถึงหาดหัวหินนะครับที่หาดสวนสวนปฏิพัฒน์นี่ก็มีคนนิยมมาเที่ยวกันเยอะฮะมองในภาพไม่จะเห็นมีคนเยอะคนนี้น้องแพร คนนี้น้องเพลนะครับเป็นหลานคนเล็กคนนี้น้องพิมพน้องพิม์ก็ชอบเล่นทรายถ้าชอบเล่นทรายเล่นทรายกับน้องเพลถ้าเจอกันก็ เล่นหาดเล่นทรายกันได้เป็นวันวันกะว่าจะเล่นที่หาดสวนสวนปฏิพัฒน์นี่สักบ่ายๆแล้วถึงจะเข้าที่พัก พีทเขาตื่นเต้นเขาดีใจได้เล่นน้ำทะเลย,ย,ยิกยักยัแต่พีทเนี่ยใครอยู่ใกล้ไม่ได้หรอเพราะว่าเขาเล่นแรงพีทเล่นแรงมากปัจจุบันนี้พีทหลานชายคนโต ที่เห็นในภาพนี่นะปัจจุบันนี้ก็เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรขึ้นปีสองนะฮะเรียนในสาขาโรคพืชโรคพืชเรียกว่าก็เป็นพวกพวกหมอต้นไม้นั่นละส่วนน้องพิมพ์ก็เรียนอยู่ที่มหา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์นะขึ้นปีสองตอนนี้กำลังจะขึ้นปีสองส่วนน้องแพรก็ขึ้นม .5 ในปีนี้นะครับน้องแพรน้องแพรในปัจจุบันนี้ปีนี้จะขึ้นม .5 นะครับ เรียนอยู่โรงเรียนสวนกุหลาบลังสิตสังเกตดูที่สวนสนปฏิภัฒนี่จะมีคนมาเที่ยวกันเยอะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะมาเอาเสือมาปูแล้วก็เอาอาหารมารับประทานกัน เมื่อเล่นน้ำทะเลที่สวนสนปฏิพัฒน์กันพอใจแล้วก็ขึ้นรถย้อนไปทางหลังทางหลังเขาตะเกียบซึ่งบ้านพักอนันตศิลาอยู่หลังเขาตะเกียบตอนนี้อาบน้ำอาบท่ากันเรียบร้อยแล้วก็จะเข้าพักผ่อนกันนะครับ